มากินนำกันมา แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ขอยุงก่อน สวัสดีค่ะ มาจากมื้อนี้สาวในสิพามากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องใส่กุ้งสะดุ้งแล้วก็เล็บมือนางกุ้งก็ชี้โตเลยตั้งแต่มื้อนั้นเล็บมือนางสามตีนนะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะมากินนำกันแซ่บๆพี่น้องมึง มากินนำกันมา แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง ขอยุงก่อน เล็บมือนาง <coughs> สูตรแห้งโพด อืมกุ้ง กุ้งเหลือตั้งแต่นั้น อืม อืม สำลักแห้ง โอ้ย ดี อืม แซ่บ อืม โอ้กุ้ง กุ้ง อืม มีหมากกระถินพร้อม แซ่บนะ กุ้งก็บ่หลายดอกพี่น้องสี่โต อืม แซ่บ เสียงก็ดังเนี่ย <coughs> มีสำลักพริก อืม เสียงทำงานพี่น้อง เสียงดัง อืม
มันดัง
คนยากันยุ่ง หนูบ่จำพี่น้องเออหน่อยนึงอ่ะถ้าบ่ได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในเด้อจ้ะพี่น้องอยากให้สาวในกินหยังก็คอมเมนต์มาบอกเด้อจ้ะพี่น้องอ่ะฝากความว่าสวัสดีค่ะ